วันนี้ยังอยู่ในโหมดของข้าว ต่อจากคลิปที่แล้วที่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า คลิปถัดไปจะพามาดู ในเรื่องของ ข้าวกับหญ้านะครับ ที่เป็นจุดที่หญ้าชนะข้าว เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้มัน หญ้าชนะข้าว เหตุที่หญ้าชนะข้าวเพราะว่า ตรงนี้มันสูงมันโคก ประกอบกับ ฝนทิ้งช่วง ไปประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้นะครับทำให้ หญ้าเนี่ยเขาสูงชะลูดเร็วกว่ากว่าข้าว นะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าใคร ใคร สูงกว่าคนนั้นชนะ ระหว่าง หญ้ากับข้าวใครสูงกว่าใครคนนั้นชนะ ตรงนี้ หญ้าสูงกว่า หญ้าก็เลยชนะ นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกออกรวงเนี่ยผมก็เริ่มเริ่มเห็นว่าเขามีรวงออกมาบ้างแล้วแต่ว่าก็นับได้เป็นจำนวนน้อยเห็นไหมครับมีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็คือ ที่ผมตื่นเต้นตลอดไม่ว่าจะเจอสภาพไหนเจอปัญหาอะไร นะครับจะเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นได้ชัดคือตรงนี้มันโคก ดินมันแห้ง จริงๆแล้วผมสังเกตดูว่าข้าว เอ่อเขาตายแล้วด้วยซ้ำ แต่ข้าวเขาเก่งมากแม้ว่า แล้งนะครับแต่ว่า ส่วนที่ ผมไม่แน่ใจว่าโคนต้นของเขารากของเขาเนี่ยยังอยู่พอดินมีความชื้นเนี่ย เขาก็งอกมาใหม่ แต่ว่าก็ไม่ทันหญ้าแล้วเพราะว่าช่วงที่แล้ง หญ้าเขาก็จะงอกมาเต็มไปหมดแบบนี้ นะครับ ในบริเวณนี้ นะครับ บริเวณตาม นิ้วมือของผมเนี่ยครับ ทีนี้ผมก็อยากจะรู้ต่อว่า ออพอดีน้ำช่วงที่น้ำมาเนี่ยมัน กลางเดือนสิงหาแล้วนะครับดินเริ่มมีความชื้น ฝนเริ่มมาดินเริ่มมีความชื้น ทีนี้ผมก็อยากรู้ต่อว่าคือจริงๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะผมไม่ควรจะตัด หญ้าแล้วนะครับแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะ ถ้าผมตัดหญ้านะครับในบริเวณนี้ ตอนแรกผมจะตัดทั้งหมดในจุดที่มันมีแต่หญ้า แต่ว่าถ้าผมตัดหมดผมก็จะมอง ไม่รู้ว่า ถ้าปล่อยไว้มันเป็นแบบไหนถ้าตัดมันเป็นแบบไหน นะครับผมก็ลองมาตัดดู นะครับตรงนี้ นี่ครับรวมทั้งตรงนี้ นะครับผมก็ตัด เนี่ยครับก็ปรากฏว่า เขางอกมาใหม่ เนี่ยบริเวณที่ผมตัดหญ้า เนี่ย ปรากฏว่า ข้าวเขางอกมาใหม่นะครับพอหญ้าโล่งตีนเนี่ยข้าวเขาจะชะลูดขึ้นมาเพราะดินมีความชื้นแล้ว เขางอกมาใหม่ พอเขางอกมาใหม่ทีนี้ เขาก็ชนะวัชพืช เพราะเขางอกมาสูงกว่า วัชพืชตายไหมไม่ตายครับยังอยู่เห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยทั้งหญ้าทั้งต้นอะไรก็ไม่รู้ นะครับ อ่าเขาเรียกว่า ต้นใบแดงนะครับต้น คือต้นต้นชนิดนี้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับ มัน มันมีปัญหากับหญ้าไหมกับข้าวไหมจริงๆมันก็ไม่มีนะ แต่มันจะมีในช่วงของการเก็บเกี่ยว คือมันติดดอกออกเมล็ดแล้วเนี่ยต้นมันจะแข็งเนี่ยครับเอาให้ดูตรงนี้ก็ได้ นี่ครับต้นมันแข็ง พอเก็บ ตอนที่เกี่ยวเนี่ยพวกนี้เม็ดพวกนี้มันจะเข้าไปด้วย มันก็ไปรวมอยู่กับ กับข้าว นะครับอยู่ในเมล็ดของข้าวทำให้ข้าวไม่สวยพอดีมดแดงมันเยอะเพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้จอมปลวกนะครับอยู่ใกล้ต้นไม้ ปัญหามันมีอยู่แค่นั้นเองนะครับสรุปว่า ผมถอยมาหน่อยเพราะว่ามดมดแดงเยอะ สรุปว่า หญ้ากับข้าวอยู่ด้วยกันได้ นะครับผมยืนยันว่าอยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ว่าเราต้องจัดการให้ ข้าว สูงกว่าหญ้าแค่นั้นเองทำยังไงก็ได้ให้ข้าวสูงกว่าหญ้า เชื่อว่า ข้าวก็จะชนะหญ้าอยู่ดีนะครับ คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีสาระประโยชน์ให้กับพี่น้อง เกษตรกรได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดตกประการใดน้อมรับ ไว้แก้ไขนะครับ ฝากคอมเมนต์ติชมให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ